ครับสวัสดีครับผมพออีกแล้วครับวันนี้ครับ วันนี้วันที่23วันอาทิตย์ครับวันนี้ครับ วันนี้ผมก็ได้ติดตามรถปั่นดินพ่อเจริญพัฒนาเฮียตุ้ยมาอีกแล้วครับ วันนี้สิมาปั่นดินให้ผู้ใดไปติดตามชมเด้อครับ เนี่ยครับรถปั่นดิน 2021 คนขับก็คือ บ่าวแบงโล่งแก๊สครับ มื้อนี้มาปั้นหน้าให้พ่อหวันเหลาใช่ครับ ครับ สี่คนนั่น เพื่อนมาหาหนูครับ เดี๋ยวมาติดตามชมเลยครับ เมื่อนี้มาปั้นหน้าปั้นหญ้า ของกิบกิบครับของกล้วยกล้วยครับมื่อนี้ครับ ครับประชมรถพ่อเจริญพัฒนาปั้นดินต่อครับ เฮียตุ้ยครับ 0817022793 ครับ ผู้ใดติดต่อเพิ่นกลับไปเด้อครับ มีรถจำหน่ายครับรถตีดินปั้นดินครับเพื่อการเกษตร 100% ครับของแท้ รถเกี่ยวเขาก็มีครับ ไปติดต่อสอบถาม ไปเบิ้งรถก็ได้ครับไปชมก็ได้ครับ สอบถามเพิ่น หรือว่าสิไปติดต่อไอ้นายนาเสียทรงก็ได้ครับกับเสียแจ็คครับนายนา มาครับมาชมต่อครับรถปั่นดินตีดินของพ่อเจริญพัฒนาครับ ของเฮียตุ้ยครับ2021ครับ ครับมื้อนี้มาตีดินปั้นดินให้พ่อหวันเหลาชัยครับมื้อนี้ครับ วันที่13 มิถุนายนวันอาทิตย์ครับ64ครับมื้อนี้ครับ ฝนก็ตกลิ้นน้ำพร้อมครับเป็นช่วงหน้าปีครับ บ่มีแดดครับ อากาศดีครับมื้อนี้ครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอิสานแม่เด้อครับ พี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ประเทศใดก็ได้ครับทั่วโลกแหละครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดครับ19ครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ครับบรรยากาศดี ดีครับลมเย็นวีวีเลยครับ นี่ครับ อากาศดีดีครับวันนี้ครับ บอกความรู้สึกว่าได้ว่าอย่างเดียวว่าดีครับ บ่ฮู้ว่าสิคิดฮอดบ้านใดครับ เพราะว่าบ่ทันมีบ้านเจ้าของอยู่ครับ ครับพี่น้องครับก็ผมก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับผู้ที่คอมเมนต์มา ติชมครับ ขอขอบคุณหลายๆครับ พอตอบ ได้ก็สิตอบครับบอกรายละเอียดให้ครับ ขันบ่ฮู้ก็สิบอกว่าบ่ฮู้ครับ เพราะว่าผมก็ จนอยู่เนาะครับก็ความรู้ก็บ่หลายปานใดครับ สำหรับพี่น้องก็ คอมเมนต์มาติชมหน่อยเด้อครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ล่ะครับ ครับมื้อนี้ปั้น ต่อเฟี้ยงสบายสบายครับมื้อนี้ครับ บ่มีปัญหาครับสำหรับต่อเฟี้ยงครับ พ.เจริญพัฒนาเฮียตุ้ยครับ ปั่นสบายสบายมีห้องแอร์พร้อมครับมีในตู้ ออกกำลังกายพร้อมครับมือขยับ ซ้ายขยับขวาครับ พูดแล้วครับพ่อวันใส่เสื้อสีส้มคุ้มเข้มเลยครับ ใส่หมวกกันน็อกพร้อมครับ เพิ่นขยันตัวครับพ่อวัน ปั่นเสร็จปั๊บวานปุ๊บเลยเล่าว่า บ่ให้เสียเวลาครับ บรรยากาศหนานอนอีหลีครับ วันนี้ครับวันอาทิตย์ หน้าฝนลมเย็นครับ พายุเข้าได้2 มื้อแล้วครับครึ้มฝนตกครับหมู่บ้าน ก้อนนี่ครับกับมื้อนี้ครับมื้อที่3ครับ แต่ว่าตอนนี้ไข้แน่แล้วครับฝนหยุดแน่แล้ว ก็ลมเย็นวีวีครับมื้อนี้ครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับผู้ที่เบิ่งคลิปก้อนคำทั่วโลกแล้วครับผู้ที่ให้กำลังใจหรือว่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครับ ก็ขอให้ หายปลอดจากโควิด -19 ทุกคนครับ ผู้ที่ยังไม่ทันได้ติดตามก็มาครับ เดี๋ยวสิอวยพรให้ครับ ว่าให้ติดโควิดปลอดภัยจากโควิดทุกคนครับ ครับใกล้สิแล้วเด้อครับปั้นหน้าให้ปั้นดินให้ พ่อวันเราใช่ครับ หน้าปี64ครับ แต่ว่าเพิ่นนี่สิลงเขาหน้าปังครับ เขาซี่เก้าครับเพิ่นว่าจังสั้นครับ อีกแปลงอยู่ทางพูนครับทางเถียงหน้าพุ่น เพิ่นไอ้ว่านเข่าแบบประหยัดครับบ่ต้องไถบ่ต้องหยังปล่อยมันขึ้นเองแล้วก็ไปว่าน บางไหนที่มันห่างเนี่ยเดี๋ยวปล่อยมันเกิดเองธรรมชาติครับ เพิ่นเอิ้นแบบหน้าแบบประหยัดบ่ต้องไถ บ่ต้องเฮ็ดหยังครับบ่ต้องไถกบไถหุด นี่แหละครับพี่น้องครับ ธรรมชาติบ้านเฮาบ้านนอกคอกนาครับ ก็หาอยู่หากิน พากันดิ้นรนกันไปครับ ผู้มีผู้บ่มีครับก็อาศัยกันครับ ผู้เห็นแก่โตผู้ขี้เหนียวก็ ให้นั้นระลึกถึงผู้ที่จนก็มีอยู่เด้อครับพี่น้องครับ พูดครับผู้เพิ่นเลี้ยงเป็ดพูดครับ เพิ่นประทันเมียบ้านอยู่ครับพูดล่ะเพิ่นอยู่นครสวรรค์พูดล่ะครับพูด เพิ่นเลี้ยงเป็ดอยู่พูดเพิ่นพากันมาแต่ไสบุครับพูด พูดนะครับทั้ง พูดนะครับ ไปครับบัดนี้ผมก็สิจ่ายไปก่อนนะครับบัดนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ ขอให้ทุกคนจงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดจากโควิดทุกคนทั่วโลกนะครับ สวัสดีครับผม